วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในฝั่งธนบุรี กองทัพเรือโดยท่านพลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ได้มีกุศลศรัทธามอบหมายให้กองดุริยางค์กองทัพเรือ มาสื่อสารถึงประวัติศาสตร์อันงดงามแห่งพระอารามนี้ผ่านบทเพลงเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้เกิดความภาคภูมิใจด้วยบทเพลงที่ไพเราะขออนุโมทนากองทัพเรือโดยท่านผู้บัญชาการทหารเรือและกองดุริยางค์กองทัพเรือ ไว้ณโอกาสนี้ที่ได้รังสรรค์ผลงานดีๆควรค่าแก่การภาคภูมิใจไว้ณโอกาสนี้ขออนุโมทนา
กองทัพเรือตั้งอยู่ใกล้กับวัดวาอารามต่างๆ ที่มีประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า มาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ควรค่าแก่การศึกษาเรียนรู้ อันเป็นความภาคภูมิใจ ในวัฒนธรรมไทย วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเป็นพระอารามหนึ่งที่อยู่ใกล้กับกองบัญชาการกองทัพเรือ เขตพระราชวังเดิม อีกทั้งยังเป็นศาสนสถานที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ทรงเป็นแม่ทัพในการรบทางเรือ ต่อสู้กับอริราชศัตรู และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว อดีตผู้บัญชาการทหารเรือพระองค์แรกของไทย ที่พวกเราชาวทหารเรือ เคารพเทิดทูนเหนือเกล้า ได้ทรงอุปถัมภ์และปฏิสังขรณ์จนเป็นพระอารามที่งดงามอยู่คู่บ้านเมืองมาจนถึงปัจจุบัน กองทัพเรือมีความยินดีที่ได้จัดทำบทเพลง บอกเล่าเรื่องราวของวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารให้ประชาชนชาวไทย ได้ระลึกและตระหนักในคุณค่า ของพระอารามแห่งนี้สืบไป
กาลเวลาบอกกล่าวเรื่องราวย้อนหลังครั้งคราวอยุธยากรุงศรี เกิดอารามครูหงศรัทธามี จนล่วงมาธนบุรีพระนคร ผ่านเวลาเป็นวัดหงส์คงคู่ถิ่น สมเด็จเจ้าตากสินปฏิสั สังขร เรื่องรุ่งศาสนา เอื้ออาทร ดังอาภรณ์ประจำคู่จิตใจ น้อมวันทางหลวงพ่อแสน จิตใจ มั่นแม่นบูชาไว้ หลวงพ่อทองคำคู่หทัย คุ้มภัยไกลโศกไร้โรคา ถึงเวลาครารัตนโกสินทร์สมเด็จพระปิ่นเกล้าทรงสืบพระศาสนา อุปถัมภ์ดูแล ต่อเนื่องมา จนวัดวางามงดให้จดจำ น้อมวันทางหลวงพ่อแสน จิตใจ มั่นแม่นบูชาไว้ หลวงพ่อทองคำคู่ไทย คุ้มภัยไกลโศกไร้โรคา นามวัดหงส์รัตนาคู่แผ่นดินไทย ประจักษ์ในคำสอนพระศาสดา ประจักษ์ใน คำสอนพระศาสดา น้อมวันทางหลวงพ่อแสน จิตใจ มั่นแม่นบูชาไว้ หลวงพ่อทองคำคู่ไทย คุ้มภัยไกลโศกไร้โรคา นามวัด องค์รัตนาคู่แผ่นดินไทย ประจักษ์ในคำสอนพระศาสดา